ซ้ายมือก็จะเป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะ
อืม
แล้วก็จะมี อ่า ศาลามหาเศรษฐีนะคะ ข้างในนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอ่าท้าว
โอ้สวยอะตรงนี้
ท้าววิสุทธินาคาราชาธิบดีนะคะ
อืม
จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็
บางคนคิดว่าโซนหนองจอกนี่จะมีแบบเป็นโซนของชาวมุสลิมอย่างเดียวนะแต่ปรากฏว่ามีวัดแบบวัดชื่อดังวัด
ด้วย ใช่ คือ
วัดแบบเนี้ยวัดใหญ่ๆแบบเนี้ยของชาวพุทธด้วย
คือ ใช่คือใช่คือหนองจอกเขาจะรวมศาสนานะเขาก็ไม่ได้แบบ
อืมไม่ได้แบ่งแยก
อ่าเขาก็โอเพนอยู่นะ
แต่คนส่วนใหญ่ไงตามความเข้าใจไงบอกว่าโซนหนองจอกจะเป็น โซนมุสลิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็อยู่
อืม
รวมๆกัน
ใช่
เนี่ยร่มรื่นมากเลย
ใช่
ขณะวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างอบอ้าวนะ
อืม
แต่ก็
เสียงนก
รู้สึกได้ว่าค่อนข้างเย็น
สถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ไม่ไม่รู้ว่าเขานอนกันตรงไหนอะไรยังไงนะ
อืม แล้วเนี่ยดูต้นแบบนี้
อืม
สวยเชียว
ถ้าต้นอย่างเงี้ยขึ้นขนาดเนี้ยแสดงว่าอยู่มานานมาก
เออ
ลง อ๋อนี่เขาจะมีป้ายบอกเลยนะเนี่ยว่าเออไปอะไรไปทางไหนบ้างนะคะ
อืม
อ่ะ
อืม
เขาจะมีหลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนานะคะ ไปทางซ้ายนะคะ
อ่า
แล้วก็หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
อ่า
พระพรหมเศรษฐี พระพิฆเนศแม่พระแม่ธรณีเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ วนแล้วก็วนนะคะ ก็มี
อืม
อ่าอุโมงค์ชัยมงคล สมเด็จโตนะคะหลวง หลวงปู่เทพอุดรนะคะ วนขวามา บูชาพระมหาทันตธาตุถวายอาหารชาวเพชรอะไรเงี้ยก็อยู่ตรงนี้หมดนะคะ ก็คือวนตรงนี้ได้อะมา
อืม
เดี๋ยวเราไปเวียนมั่งดีกว่า อันนี้ก็คือหลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนานะคะ
อืม
ด้าน
ใครอยากสำเร็จ
ก็ ใช่
อยากสมปรารถนาก็มาไหว้
มาไหว้
ขอพรหลวงพ่อได้
เราให้กำลังใจใครมากๆเราก็หมดกำลังใจได้
อืมแล้วก็ต้องมารับพลัง
ใช่เราก็ต้องมาแบบเพิ่มพลังใจของเราเหมือนกันนะคะ
อืม โอ้ตรงนี้เย็นนะ
อู้เย็นจังเลยอ่ะ
ร่มรื่นแล้วก็เย็นด้วยนะ
อืม
คือจะบอกว่าเราเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะจอดรถเนี่ย รถข้างนอกอ่ะไม่มีที่จะจอดเรียกว่าแย่งกันจอดอะ
ใช่
แต่พอเข้ามาในบริเวณวัดเนี่ย
ก็กว้าง
คือด้วยความกว้างขวางนะก็ไม่ได้แออัดอะไรนะ
ใช่ใช่
มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจเยอะมากเลย
อืม แล้วก็ต้นไม้เยอะมาก
เออ
อ่ะ
หลวงปู่โตถือคบเพลิง
ข้างในเนี้ยมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ถือว่าเป็นปางที่ค่อนข้างแปลก
ใช่
ไม่เคยเห็น แต่ว่าความหมายก็น่าจะเข้าใจได้ก็คือแสงนำทางประมาณนั้น
ความ ความหมายอะไร อ๋อ
ที่นี่ก็จะมีพระพิฆเนศด้วย
อุโมงค์แบบเป็นยันคุ้มภัยอะไรปัดเป่าอะไร
ใครมาลอดผ่านแล้วก็น่าจะแบบปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไปนะเพราะว่า